ชาดกชาติที่ 236 สิคาละชาดก สุนัขในท้องช้าง ประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันน้อยวังสาลุน สบายแพรบัวสดเป็นผู้ลำผู้ลองพี่น้องฟัง ทำนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่มีความโลภมากแทนที่จะพบสุขกับพบทุกข์ พุทธนสุภาษิตเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนโลภบ่ทันรู้ว่าความโลภนั่นเป็นภัยที่เกิดขึ้นภายใน จากนี้เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
โอ้โอ้ โอ้ย และเสียงเอ้ยเสียงดังก้องเดือน12บัดลม อวย ติ่งน้วยน้วยก่อไฟเนิงยำลมตอง ลาวังหนาวเฮ มันเออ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  โอ้ยหนอ เอาละมาบัดนี้สิได้ก้าวเรื่องอันหมาจอกผ้าโล มันโลพ่อความกินกลัวผู้ใดเหลือล้น มือหนึ่งไปเห็นสร้างนอนตายแห่งเหี่ยวหมาป่าเวียนแล่นเกี่ยวเหนียวแน่นและกองกิน แนวว่าเสื้อซาสร้างบัดแห่งแห่งนังเหนียวหมาจอกเที่ยวมากินแต่บอนใดกินได้ กินภายในคือทองตับไตใส่อ่อนเหม็นปันใด ก็สร้างถอนแนวมันพอแต่เครื่องกิน มนเขากินตอนซีนตอนซีนใส่อ่อนภายใน กินกินไปกะนอนเสยอยู่ภายในท้องแดดกับลมกะมาต้องไพ่สารกะแห่งเหี่ยวมาจอกออกบ่ได้ หูสิมนกะบ่มี แล้วก็พกจอบลี่บ่ได้ออกไปใส จนว่าฝนตกมาอาบนองโตสร้างหนังเคยแข็งจนกระด้างฝนตกมาถือกะอ่อนมาจอกมุนออกบ่ได้ มายืนให้จะลำมองเกือบแม่นตายอยู่ทองอยู่ทองสร้างใหญ่ไพศาลทรมานเหลือเกินดอกอยู่ภายในทองทรมานเหลือเกินดอกอยู่ในหลายมือคำนิทานแนวนี้เพิ่นสอนมาผ้ากาวมีความโลภมากล้น ไปมนกะอยู่กิน กะพัดทุกมื่นสิ้นสมัวหมอดมรณาสุภาษิตเพิ่นยังสอนจื อจำเอาไว้ ว่าพยามะตะละโตซาตังตังสโนนวะพุชายตินีสิไตนำแต่ความโลภภัยเกิดขึ้นเลยบ่ฮู้ให้ฟังไว้ แน่สู่คนให้ฟังไว้ แน่สู่คนสนในธรรม เออ เออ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  โอ้ยหนอ
ถูก พุทธนสุภาษิตเรื่องนี้สอนให้ฮู้ว่า คนโลภบ่ทันฮู้ว่าความโลภนั้นเป็นภัยที่เกิดขึ้นภายใน